งานดีแล้วค่ะ โทรศัพท์ใครดัง เครื่องมืออีกแล้วค่ะสาวมีไอ้เครื่องอีกแล้วจ้า สร้างไม้สร้างไม้ สร้างรื้อสร้างถอนเขาบอกสร้างรื้อสร้างถอน เอ้ย เนียนไปใส่มา ยังไหนบานล้อมัดมือ ก็กลับมากันดาแบกหมด เลาะหมดมือ ต้นกระถินหน้าบ้าน หาเก็บกระถินพี่น้องคนแก่กระถินต้นนี้แซ่บแซ่บ ว่าจะยังหาหมูทายกระถินพี่น้อง มันมาเก็บบางงานหนึ่งหาแก่โหลดโอ้เสียดาย พอกินอีกแล้วพอกินอีกแล้ว เดี๋ยวมือตำส้มตำ ยอดกระถิน มันแสบหลายจนปรุงมันมาทันแล้วยอดกระถิน พาไปหาเมืองพักกันพี่น้องแป๊บนึง เอาละ <coughs> ย่างรอหาเก็บผักพี่น้อง ผักอีเริดผักอีเริด มีแต่ขี้นกมีแต่ขี้นกเต็มเลย บ้านนี้ก็เกลี้ยงบ้านนี้ หาเก็บผักอีเลิศ ไปกินกับลาบกับส้มตำมัน หมดมีแต่ขี้นก โอ้ย ท้องฟ้า มียังเมืองแล้วพี่น้องพี่น้องเมืองท้องฟ้าน่ะ ท้องฟ้ายังมาแรงโอ้ยไหล สดหมด ไปหาเก็บผักกัน กินกับลาบไก่กัน ไลฟ์สดแต่เช้าเพิ่งจะลงเจ็ดชั่วโมงกว่า ตาโลยเลยพี่น้องเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วหาเก็บกัน นี่ จากสองสามหยอดเก็บไปบ่หลายดอกเก็บแต่พอกิน สองสามหยอดนี่ก็โอเคแล้ว มันบ่ทันเป็นหน่วยอยู่หาหน่วยมันไปนำ มันเป็นหน่วยมันบ่เป็นมันเป็นนี่ มันขึ้นมาหน่วยแล้วก็เป็นเหลืองๆแบบนี้เลย ไม่บ่เป็นหน่วยเลย หาหน่วยบ่พอเลย พี่น้องหลายเด้ หยอดกำลังงามเลยหยอดมัน หยอดบ่อวบแล้วก็ที่ดินซ้ำนี่ละ แค่นี้ มันบ่ขมแห้งดอกแซ่บอยู่ เริ่มมันต้องใส่แบบ มือเดียวมือเดียวเก็บ นี่ <laughs> พอแล้วจ้ะพอละ สามสี่ยอด นี่แค่นี้พอ เดี๋ยวไปเก็บ แล้วเก็บผักอย่างอื่นอีก ตำ เฮ็ดกับข้าวยังคิดว่าคิดกันดิลาบไก่ลาบไก่ คลิปนี้แค่นี้นะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า เบิ่งซาเล้งซาเล้ง ผลไม้ผลไม้ไปดูผลไม้มากินกัน ผลไม้อีหยังล่ะส้มโอ อืมเห็นพี่น้องส้มโอ เอากินยังหน่อใหม่เนาะ ไปหาผักกันบัดนี้ เลาะ ลงไหลละหามาหาบรรยากาศข้างนอกกันบัดนี้ นี่ นี่ผักนี่ กินกับลาบ มันจั่งแม่นลาบไก่นั่น นี่จ้ะ จะลาบไก่มันต้องกินกับผักนี่เด็ดนะพี่น้อง กำลังแตกงามเลย อืม อืม อืมไปเอากะเพรามาปลูกหันเมื่อเช้า เจ๊กะเพรามาปลูก เนี่ย มันกำลังยาวอยู่ เด็ดเลยจ้าเด็ดให้มันแตก แต่งสาว เด็ดให้แตกแต่งสาวแต่งสาว อืมบ่ต้องกันแห้ง เดี๋ยวไปเอาหน้าบ้านอีก เดี๋ยวเขาไปเก็บหน้าบ้านอีกผักกำลังเนี่ย มองนี่เอาดินไปทำนี่คือกระเทียมเลยจ้ะ กระเทียมกระเทียมเอากระเทียมลงไป ในละพัก นี่เดี๋ยวไปเจอหน้าบ้านนี่จ้าไม่ได้กินหยังเนาะใหม่เพ่ยังกับเขาเพ่ยัง นี่ จากก้อนนี้อีก นี่ยอดนี่ใหญ่เลยบ้านนี้พี่ งามบ่พี่น้องงามบ่นี่ ไปใส่ลาบไก่ เด็ดไปหมดโหลดให้มันแตก มันหลายอย่างแต่หอมหอมเนี่ย อันเก็บอยู่คอกไก่ยังบ่หอมเท่าตัวนี้เลย เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ไปขยายปลูกอยู่อยู่นี่ขยายมันหอมกว่า เนี่ยเอาอันนี้ออกไปปลูกมันแตกขึ้นมาเรื่อยๆละ นี่หางมันอยู่เลยคลิปนี้แค่นี้ก็แล้วจ้าเจอคลิปหน้าจ้า มึง มึง <laughs> เก็บไปมันบ่กล้ากินหลายคักบ่หอยพี่น้องเอ้ยเต็มคักใหญ่พุ่นเลย โอ้หลายคักหลายเนี่ยอยู่ข้างอีกเต็ม นี่ อ่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องคลิปนี้แค่นี้ละจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากเป็นกำลังใจไว้ให้บ้านเต็งตองชาแนลเลยนะจ้าเด้อขอบคุณหลายจ้า